เริ่มมาจากคำว่าบ้านสร้างบ้านแปลงเมืองครับสร้างสิ่งเก่าเพิ่มเติมให้มันดูดีมากขึ้น แปลงเมืองให้มีอะไรน่าสนใจมากขึ้น
ถ้าเราโฟกัสกับมันเราก็จะเกิดสมาธิอะไรเงี้ยบางครั้งเราก็จะต้องแบบลืมความร้อนไปแล้วเราก็ต้องจดจ่ออยู่กับมันอะไรเงี้ยครับ
งานตัวนี้เรากะแบบนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับชัยภูมิโดยตรงเลยครับผมเราก็อาจจะใส่ความเป็นเราและความเป็นกราฟิกในรูปแบบของสมัยใหม่เข้าไปหน่อยครับผม เพื่อจะให้เข้าถึงวัยรุ่นในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาสนใจงานแนวนี้ครับผม
So my inspiration for the project was about local Isan food, and so I chose Som Tam.
จากได้การได้พูดคุยแล้วก็เนี่ยครับเด็กตัวเล็กน้อยๆที่ได้มาให้กำลังใจมาแซวมาอะไรเงี้ยผมก็ ถือว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็น เหมือนของขวัญนะครับเล็กๆ
ผมคิดว่ามันอาจจะมี ศิลปินรุ่นเล็กๆครับอยากแสดงเหมือนพวกผมบ้าง พี่เขายังทำได้แล้วผมก็ต้องทำอะไรเงี้ยใช่
ตื่นเต้นครับแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็น street art ที่แบบหายไปนานในชัยภูมิครับเหมือนเราได้ปล่อย character เราอะครับ แล้วก็ได้เชื่อมงานกับรุ่นพี่ที่เราตามเขามาตั้ง7 ปีอย่างเงี้ยครับ
มันรู้สึกดีกว่าที่เราไปแอบทำครับก็คือมันสามารถให้เราแบบ ทำงานที่เราอยากทำได้เงี้ยพวกแนว street art คือบ้านเรามันก็ไม่ค่อยมีอะครับ
ชัยภูมิมี แหล่งที่ท่องเที่ยว ที่เป็นธรรมชาติเยอะมาก ศิลปะที่เราแสดงออกให้เห็นถึงความงดงามของแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดนะครับ
ผมเลยรู้สึกว่าศิลปะเนี่ยมันสามารถที่จะ มันจะเชื่อมโยงจากอดีตไปถึงปัจจุบันได้ด้วยปัจจุบันในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราคุ้นกันอยู่แล้วว่าอ๋อถนนเส้นนี้มันไปนี่นี่เป็นมายังไงใช่ไหม มันก็กลายเป็นถนนเส้นหนึ่งอ่ะแต่ว่ามันเป็นถนนของกาลเวลาแค่นั้นเองครับ